มานะแม่นะหยิบขึ้นมาระหว่างกลางมันจะมีเส้นเล็กๆดึงสิลองดึงกดเข้าไปมันจะมีเส้นเล็กๆอยู่ที่ไม่ใช่กล้ามเนื้อ
ที่ไหนก็เจียง
ได้ไหมแม่เอาดีๆนะเราจะต้องมีความรู้สึกนะ ค่อยๆกดเข้าไปตรงนี้ ดึงออกมานะ มันจะมีจุดเจ็บๆอยู่ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะแม่จะมีจุดเจ็บๆอยู่นะ เนี่ยค่ะแม่อยู่ตรงนี้นะแล้วดึงจะมีจุดเจ็บๆไม่ใช่ดึงตรงนี้นะดึงตรงง่ามที่มันมีกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีเจ็บๆอยู่ มันจะมีเจ็บๆอยู่ห้ามกลัวตัวเองเจ็บเพราะฉะนั้นจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่มีเส้นเอ็นมันเป็นง่ายเราจะต้องเข้ากับเส้นเอ็น นะคะได้ไหม อ่าใช่มันจะอยู่ล็อกตรงนี้ระหว่างกระดูกเนี่ยค่ะเข้ามาที่จุดนี้นะ แล้วคุณแม่ดึงบ่อยๆดึงสลับกันดึงอย่างเงี้ยบ่อยๆจะช่วยได้ ได้ไหม อ่ะทำอย่างนี้แล้วใช่ไหมอ่าคราวนี้ เราจะได้ระบบกล้ามเนื้อแล้วระบบเส้นเอ็นแล้วคราวนี้เราระบบประสาทเนาะใครเคยอยู่กับคนอื่นเมื่อก่อนใครเคยอยู่กับเราเมื่อก่อนนะคะ เอาแมสออกแล้วนะแมสออก นะคะ ได้ไหมคะ หันหน้าเข้าหาเพื่อน หน้าเข้าหาเพื่อนคู่กัน เอาเปลี่ยนเปลี่ยนระบบประสาทเราเราจะไปทำอย่างอื่นแล้ว ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอาพร้อมนะหนึ่งสองสามเอาเปลี่ยนเปลี่ยนมาสลับกันไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ห้ามจับอย่างนี้สิไม่ใช่ห้ามจับอย่างนี้ไม่ใช่ อย่างนี้นะแม่เอานะหนึ่งสองสามเปลี่ยนเลย
จับดูก่อนจับหางก่อนดีกว่าอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เก่งมากนาด้าเก่งมากอ้าวสลับกันไปสลับไปเออเก่งมาก โอเคเอาตบมือให้ตัวเองหน่อย คนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งไปอยู่ตรงนู้นคนที่สองไปอยู่ตรงนี้คู่กันนะแยกกัน แยกกันค่ะหนูจะแยกกลุ่มให้
หนึ่งกับสอง
คุณมันจะมีคู่กันใช่ไหมค่ะแยกกันอยู่ใครที่อยู่นู่นก็อยู่ใครอยู่นี่ก็อยู่ค่ะ
หนึ่งกับสอง ใช่
ห้ามแยกคู่กัน อ่า แยกคู่นะห้ามอยู่ด้วยกันนะคู่เมื่อกี้ห้ามอยู่ด้วยกัน ตอนนี้หนูจะรู้ละคู่กันห้ามอยู่ด้วยกันจะมีตัวโจทย์ละนะ หนูจะแยกเป็นสองกลุ่มนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ไร้คู่ บุคคลผู้ไร้คู่ เอามาอยู่เป็นผู้ช่วยหนู ไร้คู่มาอยู่เป็นผู้ช่วยหนูนะคะกลุ่มแรกอยู่ตรงนี้นะเราจะมีหม้อเป็นของตัวเองนะคะที่สองอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ไหนคะแม่ อยู่นี่เนาะอ่าเราอยู่นี่เนาะครบไหมนี่หนูแอบนับก่อนนะ ทำไมกลุ่มกลุ่มนี่เยอะ พอไหมได้ไหมคะหนูอยากให้ได้ทำกันทุกคนนะ หนูอยากได้ให้ทำกันทุกคน ฉะนั้น อุปกรณ์ของเราคือสูตร ยาหม่องคือสูตรนะแม่ห้ามทำไปเลอะไปเลยนะทำไปเลอะไปเลยหนึ่งถ้าขาย ไม่ดีก็ไม่ได้ขายอีกนะถ้าทำไม่ดีสองใส่เยอะเกินไปก็ขาดทุนนะเพอเอิญเป็นแม่ค้าก็เลยจะต้องต้องเป๊ะแต่สูตรอะต้องเป๊ะค่ะเขาถึงบอกว่าสูตรใครสูตรมันอันหัวหน้าทำทำชีสมาให้น่ารักมากสูตรอยู่ในชีสแม่เปิดสิ อ่ะเปิดจะได้จด อยู่ไหนที่กระเป๋าเราดูซิสูตรยาหม่องอยู่ไหน เอาเรามาได้ช่วยกันดู อ้าวยาหม่องสมุนไพรสารสกัดเมล็ดลำไยอยู่หน้าห้าค่ะ เมล็ดลำไยอยู่หน้าห้า
อยู่หน้าห้า ป่ะ
เนี่ยดูเป็นเป็น
สามชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันก็ไปอยู่กลุ่มของแอดพวงแก้วกันเด้อเขาแบ่งกลุ่มกันนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์จะตัวชื่อที่อยู่ตรงนี้นะขอตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนมาข้าง
แบ่งกลุ่มนะคะ แบ่งกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มา
กลุ่มละหนึ่งคน
มากลุ่มทำอะไรมั่งนะ ให้ดูชัดๆเลยนะคะ
อันนี้กลุ่มสุดสวยอันนี้กลุ่มสวยสุด
หืม คือปะหาคุณโต
มา กลุ่มละหนึ่งคนค่ะมาเลย
เอาเวียนหัวหน่อยเด้อดูห้างขาไป
อาจารย์ มาไหมคะหนึ่งคน ใครคะ ครูไพคะอ่าคนนี้ครูไพกลุ่มกลุ่มนู้นนะคะกลุ่มสวยสุดเราละคะมา
โอ้กลุ่มเราอยู่กลุ่มสวยสุดนะคะ
มาอาจารย์มานี่